สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับและก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านประเทศลาวประเทศกัมพูชาประเทศพม่าแล้วก็ทางยุโรปทางอเมริกานะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้กับผมช่างกันร้านโมซาวเทคนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับไปค้นคว้าหาสูตรตู้ต่างๆนะครับที่ใช้ในเมืองไทยนะครับในขั้นต้นนะครับผมได้มาทั้งหมด10 สูตรนะครับ10 สูตร10 สูตรนะครับเป็นที่นิยมใช้ในเมืองไทย จะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบนะครับหรือว่าท่านที่ทำตู้ลำโพงนะครับได้แนวทางในการศึกษาและก็ในการค้นคว้าว่าแนวทางลูกค้านะครับชอบตู้แบบไหนนะครับที่ผมนำเสนอ10
ต่อธุรกิจ
ตู้เนี่ยนะครับอยากจะขอความเห็นจากเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับหากท่านชอบตู้ไหนให้คอมเมนต์มาด้วยนะครับอย่างเช่นตู้หมายเลข1ตู้ BV อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับ10ตู้นี้นะครับนอกเหนือจาก10ตู้นี้แล้วหากท่านมีตู้สูตรอื่นก็ขอให้เพิ่มเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยนะครับเผื่อเราจะได้นำเสนอต่อไปนะครับณวันนี้นะครับขอความเห็นชอบนะครับว่าท่านชอบสูตรไหนนะครับให้ใส่หมายเลขอย่างเช่นเจบินหมายเลข2อย่างนี้มาตินหมายเลข1อย่างนี้นะครับให้คอมเมนต์มาเป็นหมายเลขนะครับเราจะลองจัดอันดับดูว่าอันดับไหนที่มีความ นิยมมากที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูนะครับว่า10ตู้ในเมืองไทยเนี่ยที่นิยมใช้กันมีตู้อะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากนี่เลยนะครับตัวเล็กสุดก็จะเป็นตู้ลูกเต๋านะครับตู้ลูกเต๋าสูตรมาตินนะครับสูตรแรกเป็นสูตรมาติน นี่ก็นิยมนะครับนิยมในร้านอาหารหรือว่านิยมในห้องโถง นะครับ เป็นตู้ขนาด เล็กนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ลูกเต๋าแล้วก็มีมุมสี่มุม ตัวที่2นะครับก็คือสูตรเจบินนะครับสูตรเจบินตัวนี้ก็คือผมเองก็ ทำอยู่ตัวนี้นะครับทำอยู่ตัวนี้ก็ได้รับ ความสนใจจากพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งลูกค้า ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ แต่ก็ส่วนมากก็จะเป็นงานในร่มซะมากกว่า อย่างเช่นร้านอาหารต่างๆนะครับที่ไปติดตั้ง นะครับผม ก็คือสูตร J-Bin มันจะ เสียงออกมาจะเป็น สูตรตู้เปิดนะครับไม่ใช่ตู้ปิดนะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็นสูตรออเดอร์นะครับออเดอร์ ก็จะเป็นรูปแบบแปลกๆนะครับปิดหน้าแล้วก็มีช่องเสียงออกอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้ผมเคยใช้เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้ขายไปหมดแล้วเพราะว่ามารับงานเสียงกลางแจ้งตัวนี้ก็สู้กลางแจ้งไม่ไหวเท่าไหร่นะครับตัวต่อมาก็จะเป็นสูตร BV นะครับสูตรตัวนี้ก็หลายๆคนบอกว่าเป็นสูตรที่กระแทกได้ดีพอสมควรนะครับกระแทกได้ดีพอสมควรแต่ว่าระยะทางเขาก็จะไม่ไกลเท่าไหร่ไม่พุ่งไกลเท่าไหร่ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งที่มาคู่กับ BV นะครับลักษณะเขาก็จะคล้ายๆกันหลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็คือ F-Horn นะครับ F-Horn หลายๆคนบอกว่าตัวนี้เสียงพุ่งดีมากนะครับในระยะหน้าเวทีเนี่ยตัวนี้แจ๋วมากเลยนะครับอันนี้ผมไม่เคยลองนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกัน <laughs> ผมไม่เคยลอง F-Horn เนี่ยหลายๆคนบอกว่า F-Horn ดีมากนะครับสูตรตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเทอร์โบนะครับตัวนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ก็กะว่าจะลองสั่งมาพิสูจน์ดูสัก8ตัวนะครับมาพิสูจน์ดูแล้วก็จะได้ให้ทดสอบจับคู่กันนะครับ ในคลิปต่อไปอาจจะมีการจับคู่กันสักคู่หนึ่งสักคู่หนึ่งนะครับแล้วก็มา test ในลำโพงดอกเดียวกันเพลงเดียวกันดูซิว่า ตัวไหนมันจะพุ่งนะครับ จะพยายามหามาจับคู่กันนะครับ มาจับคู่ match นะครับใครมี คู่ match อยากจะเสนอคู่ match คู่ไหนก็ลองเสนอมานะครับตัวต่อไปนะครับตัวนี้ตัวที่เขาบอกว่า เสียงดีมากเลยก็คือตัวหนึ่งก็คือเทอร์โบแปรผันนะครับผมเองก็ไม่ทราบว่ามันแปรผันอย่างไรนะครับในระบบทิศทางของเสียงเนี่ยจะต้องไปศึกษากับผู้รู้อีกทีหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเขาจะเทอร์โบตัวนี้เขาจะเป็นน่าจะเป็นรูปโค้งมนนะครับมีการดัดแปลงเป็นรูปโค้งมนนะครับส่วนด้านในก็จะรูปร่างคล้ายๆกันตัวนี้เป็นที่ถูกใจมากๆเลยนะครับหลายๆคนนะครับชอบนะครับอันนี้ก็คือแผ่นดินไหวนะครับคนที่ชอบหนักแน่นกระแทกอกหลายๆคนบอกว่าตัวนี้เอาอยู่เอาอยู่หน้าเวทีเอาอยู่ยังไงก็พยายามใช้กลางแจ้ง <laughs> นะครับถ้าใช้ในผับในอะไรก็กระเทือนนะครับกระเทือนนะครับหนักแน่นมากตัวนี้แผ่นดินไหวนะครับแล้วก็มาเริ่มหนักขึ้นนะครับหนักขึ้นก็จะมีตัวนี้เลยครับ W นะครับ W นะครับ W นี่จะมีตั้งแต่ 70 80 นะครับ100 120นะครับ แต่ก่อนเขาก็นิยมกันมากนะครับคือ120เนี่ยเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยสมัยผมเป็นหนุ่มก็เคยไปยกอยู่มันหนักมากหนักมากครับคอนเสิร์ตที่นี่แทบหลังหักแต่เทคโนโลยีปัจจุบันนี้ก็จะมีรถนะครับ <laughs> จะมีอุปกรณ์ช่วยเยอะแยะนะครับตู้ W นะครับนี่เป็นตู้ที่คนไทยผมเกิดมาก็เห็นสมัยเป็นเด็กๆแล้วนะครับนี่คือผีเสื้อนะครับแต่ก่อนนิยมใช้มากในหมู่ ที่นักเล่นหนังกลางแปลงนะครับแล้วก็นักเล่นเครื่องเสียงรุ่นเก่าๆอย่างเช่นประดิษฐ์เจริญเขาก็ยังทำอยู่นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ในทางด้านภาคกลางนะครับภาคกลางตั้งแต่นครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรี นะครับสมุทรสาครสมุทรสงครามโอ้โหเล่นกันเยอะแยะเลยครับ ลามมาถึง ภาคกลางนะครับทางสิงห์บุรีนะครับ ทางลพบุรีก็ยังนิยมอยู่นะครับผีเสื้อเนี่ย ใครชอบของใหญ่ของหนักก็ต้องผีเสื้อนะครับ ฝากทุกคนนะครับคอมเมนต์นะครับฝากคอมเมนต์แล้วก็ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ ให้คะแนนมาด้วยนะครับว่าตัวไหนที่เราชอบนะครับให้คะแนนมาตัวไหนที่เราชอบแล้วผมจะลองมาจัดอันดับ10ตู้นี้ดูว่า อันไหนที่มีคนชอบ มีความนิยมสูงสุดนะครับ ฝากพี่น้อง ชาวเพื่อนบ้านด้วยนะครับทั้ง บองโอนทั้ง พี่น้องลาวนะครับ พม่าทั้งหลายนะครับ ช่วยๆกันครับผม สำหรับผมวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม